TawanReview สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคสำหรับเพื่อนๆที่รักการหมุนนะครับ ก็คือชอบเล่นตัว Fast Torque Rolling มาดูกันครับว่าทำยังไง วิธีการนะครับเราก็ hop เครื่องบินให้ได้ตรงก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้การดันตัว aileron ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ไปทางซ้ายนะครับ พอดันซ้ายเนี่ยเครื่องบินก็จะทำการหมุนตัวหมุนรอบตัวแบบนี้ เราเริ่มต้นที่หนึ่งรอบก่อนนะครับ พอหมุนมาถึงตรงนี้เรายังกดค้างอยู่นะครับ พอหมุนมารอบครบให้เราคืน เครื่องบินจะอยู่ท่านี้แล้วก็ดันขวาเพื่อเบรกนะครับ แต่งให้อยู่อย่างนี้ก่อน พอได้รอบแรกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็คืนแล้วก็พยายาม hop ให้ได้ พอ hop ได้เนี่ยทีนี้เราจะเล่นสองรอบนะครับ เราก็กดตัว aileron ค้างไว้ตรงนี้ ให้เครื่องบินหมุนสองรอบ ก็จะหมุนมา รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง ตรงนี้ยังค้างอยู่นะครับ พอครบสองรอบปุ๊บเราก็ปลดตรงนี้ออก เวลาที่เราปลดออกเนี่ยเราก็จะ ประคองเหมือนที่เรา hop ใหม่นะครับ วิธีคิดก็คือเราก็คิดว่า เราเริ่มต้นใหม่เพิ่งจะเริ่ม hop ใหม่เป็นครั้งแรก ทีนี้มันจะไม่เครียดมันจะไม่รู้สึกว่าเครียดสะสมนะครับ กรณีที่เราต้องการหมุนหลายๆรอบนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือดัน aileron ไปก็แล้วแต่เลยว่าจะให้เครื่องบินหมุนกี่รอบ ในระหว่างที่เครื่องบินหมุน ถ้าเกิดเขาเสียอาการไปทางนี้หรือไปทางนี้นะครับ เราจะต้องพยายาม ชะลอลงแล้วก็เราก็แก้อาการ สมมุติว่าเราเห็นเครื่องบินเอียงไปทางนี้นะครับ วิธีแก้เนี่ยเราก็แก้ rudder ตัวนี้นะครับ ให้กลับมาตั้งตรง แล้วเราก็หมุนต่อนะครับ เอียงมาทางนี้เราก็ดัน rudder ไปทางนี้ แค่นี้ หรือถ้าโน้มไปข้างหน้ามากเกินไป เราก็ใช้ตัว elevator เนี่ยตัวนี้ up down เนี่ยนะครับ เราก็ดึงกลับมาเพื่อให้เขาตั้งตรงก่อนแล้วเราก็หมุนต่อ เวลาที่ทำเนี่ยถ้าเราบินคล่องๆเนี่ยเราสามารถแก้อาการตอนที่หมุนได้เลย เราก็จะเห็นว่ามันจะหมุนเป็นลูกข่างหมุนไปในทิศทางไหนเนี่ยเราใช้วิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ อันนี้เวลาบินนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องบินสูงนะครับ เราก็บินเตี้ยๆระดับนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดพลาดเราก็ปล่อยตกแค่นั้นเอง เครื่องบินจะได้ไม่เสียหายมาก แต่ว่าพอฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำได้คล่องขึ้นคล่องขึ้น สนุกมากครับ แล้วก็ลุ้นมาก ทีนี้มาลองฝึกกันนะครับ ครั้งแรกเราจะหมุนกันสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ดัน aileron ซ้ายเบรกนะครับ แล้วก็ลองหมุนสักสามรอบนะครับ ดัน aileron ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม เบรกนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราอยากจะเล่นสักกี่รอบ เราจะเห็นว่าพอเราหมุนเนี่ย เครื่องบินเนี่ยจะมีอาการเอียงไปเอียงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนที่เราเบรกเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มตั้งหลักเหมือน hop นะครับ คือทำเครื่องบินให้ตรง อ่ะเนี่ยหมุนนะครับ หมุนเสร็จจะเห็นว่าเอียง พอเอียงปุ๊บเราก็ชะลอลง แล้วเราก็เบรก แล้วก็ตั้งลำใหม่ ทีนี้มาดูเป็นภาพ slow motion นะครับ เราดัน aileron ซ้ายค้างไว้นะครับ ก็หมุนมาหนึ่งรอบ จุดนะครับ การเบรกดัน aileron กลับไปทางขวานะครับ แล้วเราก็ประคองตั้งลำให้ตรง พอเราจะขึ้นรอบสองเนี่ย เราก็ดัน aileron ไปทางซ้ายเนี่ยนะครับ ก็หมุน ตอนนี้ถ้าเราต้องการให้หมุนต่อเรากดค้างเอาไว้สองรอบนะครับ เบรกปุ๊บเราก็จะคืน aileron แล้วก็ดัน aileron ไปทางขวา เสร็จแล้วเราก็ตั้งลำให้ตรงใหม่นะครับ พอเรารู้สึกว่าตรงได้ที่อ่าหมุนต่อนะครับ การหมุนต่อก็เหมือนเดิม ดัน aileron ไปทางซ้าย คันเร่งเราก็จะเร่งไว้นะฮะ ให้ระดับความสูงเนี่ยประมาณไม่ต้องสูงมากนะครับ เอาแค่ใกล้ๆพอ เวลาตกจะได้ไม่พังเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าพอหมุนปุ๊บเนี่ยเริ่มเสียหลักนะฮะ พอเริ่มเสียหลักเนี่ยอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะหมุนต่อแล้วเราก็ใช้วิธีแต่ง rudder ประคองไปเรื่อยๆ ให้กลับมาอยู่ในแกนหรือว่าเราจะเบรกก่อน สมมุติถ้าเราเบรกก่อนเราก็ดึงกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งใหม่ เราจะเห็นว่าเครื่องบินตรงนี้ตรง elevator มันขาดไปนะครับ ตอนฝึกบินมันก็กระแทกขาด แต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ใช้ได้ดีสนุกด้วย ก็บินต่อเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ตั้งหลักนะครับ แล้วก็ให้เครื่องบินห่างจากตัวเราประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าหมุนเร็วๆเนี่ย ทิศทางอาจจะเหวี่ยงมาโดนตัวได้ เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ดัน aileron ซ้าย รอบที่สอง รอบที่สามนะครับ อันนี้จะฝึกแต่ง rudder ดูที่ rudder นะครับ จะแต่ง rudder ด้วย เพื่อให้กลับมาตรง อ่า เสร็จ อ่า หมุนต่อเลยนะครับ หมุนเสร็จ เราจะเห็นว่าเครื่องบินน่ะเริ่มกลับมาอยู่ในแกน ถ้าอยู่ในแกนก็ไม่เป็นไร ถ้าเริ่มผิดแกนตรงนี้เราจะเห็นว่าเอียงขวา เอียงขวาเราก็ดัน rudder ซ้ายนะครับ เพื่อให้ตรง แล้วก็ดึงกลับมาตั้งใหม่ การหมุน Fast Torque Rolling เป็นเรื่องที่ลุ้นมากนะครับ จะบอกว่าสนุกดี ถ้าใครอยากจะเล่นก็เชียร์ให้ลองเลยครับ เวลาหมุนหลายๆรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับ กลับมาที่หนึ่งรอบใหม่ แล้วก็สองรอบ แล้วก็สามรอบ ฝึกไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าจังหวะมันได้เนี่ย เราใช้ต่อ คือหมุนต่อไปเรื่อยๆเลยก็ได้ พอเห็นเริ่มเสียอาการปั๊บ เบรกก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตั้งหลักใหม่ ปรับลำให้ตรง ดูตรง aileron นะครับ อันนี้จะใช้ aileron เยอะมากนะครับ อ่า แล้วก็หมุน ถ้าเราจะเบรกให้เราคืน ถ้าเราจะหมุนต่อเราไปต่อเลยนะครับ ตอนหมุนเยอะๆนี่ก็ อยู่ที่ใจด้วยนะครับ ถ้าใจถึงเนี่ยก็ไปได้ยาวๆเลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็ พักนะครับ แล้วก็ค่อยฝึกต่อ เครื่องบิน สามดี บินได้ทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ